สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe ค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาตอบคำถามของน้องคนหนึ่งนะคะ อาจารย์จะเรียกว่าน้องแล้วกันนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยเป็นผู้ติดตามอาจารย์มาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ น้องเขียนมาด้วยหัวใจที่กำลังเริ่ม เรียนรู้ที่จะฟังเสียงของตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เรื่องราวของน้องทำให้อาจารย์รู้สึกซาบซึ้งมากค่ะ เพราะว่า มันคือจุดเริ่มต้นของการมี EQ จริงๆค่ะ ไม่ใช่การควบคุมอารมณ์ แต่มันคือการ กลับมารู้จักหัวใจของตัวเองอย่างอ่อนโยน ซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ชื่นชมนะคะ อาจารย์อยากแบ่ง การตอบ ออกเป็นช่วงนะคะ สัก5ช่วง เพราะว่าจดหมายค่อนข้างยาวนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของ ความกล้าของการมองเข้าไปในใจ น้องเล่าว่าเพิ่งเริ่ม สำรวจตัวเองตอนอายุ 27 ปี หลังจากความสัมพันธ์ 5 ปีที่จบลง น้องไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่รู้สึกอยู่ข้างในคืออะไร อยากสื่อสาร แต่พูดไม่ออก กลัวว่าจะไม่ถูกรักถ้าพูดตรงๆ จริงๆหลายคนเป็นแบบนี้นะคะ จนสุดท้ายความรู้สึกทั้งหมดมันอัดแน่น จนอยู่ในใจ แล้วกลายเป็นคำพูดแรงๆ ทั้งที่จริง ใจของน้องไม่ได้อยากทำร้ายใครเลย หลายคนเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะ อาจารย์อยากจะบอกน้องอย่างนี้นะคะว่า นั่นไม่ใช่ความผิดนะคะ มันคือเสียงของความเจ็บปวด ที่ไม่เคยถูกฟัง ที่ไม่เคยได้รับฟัง ที่ไม่เคยมีใครฟังเรา และในวันนี้ พอน้อง กำลังเริ่มฟังมันเนี่ย นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางอารมณ์ มันไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะคะ ทีนี้ในช่วงที่สอง อาจารย์อยากจะเรียกตรงนี้ว่า อารมณ์ที่ ไม่ได้รับอนุญาต อารมณ์ที่ไม่ได้รับอนุญาตมันไม่เคยหายไป เวลาที่เราเติบโตจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยพูดเรื่องอารมณ์ เราก็จะเรียนรู้โดยที่ไม่รู้ตัวว่าอย่าแสดงมันออกมามาก หรืออย่าแสดงมันออกมา หรืออย่าร้องไห้มากไป จริงๆการร้องไห้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่จริงๆแล้วอารมณ์ที่ ไม่ได้รับอนุญาตมันไม่เคยหายไปไหนค่ะ มันอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอวันที่ให้เราหันมาฟัง น้ำตาของน้องตอนที่พูดเรื่องจริงจังกับแฟน หรือว่ากับแม่เนี่ย อาจารย์มองว่าตรงนี้มันไม่ใช่ความอ่อนแอเลยนะคะ แต่นี่ก็คือร่างกายกำลังปลดปล่อยสิ่งที่ค้างมานาน ก็คือการที่หัวใจพูดว่า ฉันเหนื่อยแล้วนะ ฉัน อยากมีใครสักคนที่เข้าใจ ฉันอยากได้รับความเข้าใจ บ้าง ใช่ไหม ที่ในอีกช่วงหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกนะคะ พลังของการเขียนแล้วก็การสื่อสารสองรอบ อันนี้อาจารย์ชอบมากเลยนะคะ ที่น้องได้ ค้นพบวิธีของตัวเอง คือเขียนก่อนแล้วก็พูดทีหลัง พูดรอบแรกเพื่อปล่อยอารมณ์ แล้วก็พูดรอบที่สองด้วยความตั้งใจ ที่จะเข้าใจ อันนี้แหละ นี่คือ EQ ในชีวิตจริง นะคะ การที่รู้ว่า เรา กำลังรู้สึกอะไร ก่อนจะส่งต่อออกไปให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันคือการเปลี่ยนปฏิกิริยาให้กลายเป็นการสื่อสารอย่างมีสติค่ะ ทีนี้อาจารย์อยากฝาก น้อง เอาไว้สัก3เรื่อง นะคะ ให้เขียนบันทึก ความรู้สึก ทุกวัน ไม่ต้องยาว แค่บอกตัวเองว่า วันนี้ ฉันรู้สึกอะไร ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี บันทึกความรู้สึกทุกวัน แล้วก็ให้คะแนนความรู้สึกนั้น จาก 1 ถึง 10 ซึ่งถ้าน้องติดตามคลิปอาจารย์ แล้วได้ฟัง EQ ดีขึ้นได้ใน 31 วันน่ะ อาจารย์คิดว่าน้องน่าจะมีแนวทางแล้วแหละนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ นอกจากการเขียนบันทึกแล้วเนี่ย ให้ใช้คำถามสำรวจใจตัวเอง อย่างเช่น น้องกลัวอะไร นะคะ หรือว่าน้องต้องการอะไรจริงๆ นี่เป็นการถามคำถามแบบเปิดใจกับตัวเองนะคะ ถ้าน้องรักตัวเองมากกว่านี้ น้องจะทำยังไง เห็นไหมคะ อาจารย์ว่าคำถามที่ดีมันจะทำให้เรา เข้าใจตัวเองและมีความชัดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ กลับมาอยู่กับร่างกายของเรา เวลาที่เราหายใจสั้น แน่นในอก หรือรู้สึกปวดตรงไหนเนี่ย อย่าเพิ่งรีบหนี อย่าเพิ่งไปไม่สนใจมัน อันเนี้ยถ้าเรารู้สึกถึงทางกายของเราอะ แปลว่าร่างกายมันกำลังสื่อสารกับเรานะคะ ว่ามีบางสิ่งที่ต้องการการรับฟัง ร่างกายเรามันฉลาดนะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ อาจารย์อยากมี คำพูด ที่จะฝากถึงน้องนะคะว่า น้องไม่ใช่คนที่พูดไม่ดี แต่น้องคือคนที่กำลังเรียนรู้ ที่จะพูดด้วยความรักค่ะ อย่าโทษตัวเองค่ะ ที่เพิ่งเข้าใจสิ่งเหล่านี้ในวัย 27 แม้แต่ผู้ใหญ่หลายคน ก็ยังไม่เคยเริ่มเลยด้วยซ้ำไปค่ะ แต่วันนี้น้องได้เริ่มแล้ว และนั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุดในเส้นทางของหัวใจนะคะ EQ ไม่ใช่การกดอารมณ์ แต่มันเป็นการที่เราได้รู้จักอารมณ์และเลือกใช้มันด้วยสติ และทุกครั้งที่เราฟังหัวใจตัวเราเองอย่างอ่อนโยน เรากำลังรักตัวเองมากขึ้นอีกนิดนึงเสมอนะคะ อาจารย์ขอบคุณน้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่แบ่งปันเรื่องราวที่มีมุมที่ดีมาก เป็นเรื่องราวที่ซื่อสัตย์จากหัวใจเลย อาจารย์ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่กำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองด้วยพลังของ EQ ใครมีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะคะ อาจารย์อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ก็ตอบแหละนะคะ แล้วพบกับอาจารย์ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ